สวัสดีค่ะสาวๆ ช่วงนี้เราอาจจะเจอกันบ่อยหน่อยนะคะ ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ก็คือพอดีวันนี้โชว์จะมาสาธิตวิธีการใช้ไข่สีชมพูค่ะ <laughs> ที่สาวๆเรียกกันเคยได้ยินนะคะ ก็คือสาธิตวิธีการใช้ Beauty Blender นั่นเองนะคะ ก็คือจะเป็นไข่ฟองน้ำที่เอาไว้ใช้ลงรองพื้นนะคะ ก็คือ พอดีโชว์เพิ่งจะได้มาเมื่อไม่นานนี้ก็เลยคิดว่า คือตั้งแต่ได้มาก็รู้สึกว่าชอบแล้วก็ใช้เกือบเกือบจะทุกวันนะคะ ก็ เป็นเป็นฟองน้ำที่คุณภาพดีพอสมควรก็เลยคิดว่าเออ เอามาสาธิตวิธีการใช้ให้สาวๆได้ดูกันดีกว่า เพราะว่าเทคนิคในการใช้ของแต่ละคนมันจะจะไม่เหมือนกันแตกต่างกัน ซึ่งซึ่งโชว์คิดว่าโชว์มาสาธิตในในรูปแบบของโชว์หรือว่าเทคนิคของโชว์ให้สาวๆได้ดูกันนะเนาะเผื่อว่าสาวๆกำลังสนใจอยากจะลองใช้แต่ว่าเอ๊ะมันจะดีหรือเปล่าหรือว่ามันมันจะ work ไหมก็ลองดูนะคะ เวลาซื้อมาเขาก็จะมากับแพ็กเกจแบบนี้ค่ะมาในกล่องพลาสติกนะคะ ซึ่งมันก็จะมีเป็นแบบเซตสองชิ้นอ่าหนึ่งชิ้นแล้วก็มาพร้อมกับเซตที่เป็นครีมทำความสะอาดนะนะคะ ก็ แต่สาเหตุที่โชว์ซื้อแค่สิ่งนี้มาเพราะโชว์คิดว่าครั้งแรกเนี่ยโชว์อยากจะลองก่อนว่าเออมันโอเคหรือเปล่ามัน work หรือเปล่าก็เลยซื้อแค่ตัวนี้มาแล้วก็คิดว่าตัวแชมพูที่เขามาในเซตอ่ะมันมันไม่จำเป็นนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างราคาสูงโชว์ก็เลยคิดว่าเออใช้ baby shampoo ซักเนี่ยมันก็มันก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ ก่อนที่จะซื้อก็เห็นคนพูดเยอะแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันดีจริงหรือเปล่าแล้วเราก็เลยไปลองใช้ลองใช้แบบว่า ฟองน้ำที่มีลักษณะคล้ายๆกันแต่ว่ามีเป็นยี่ห้ออื่นหรือว่าเป็นที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปมาลองใช้เออมันก็แบบงั้นๆน่ะไม่เห็นจะดีเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมคนใน YouTube หรือว่าสาวๆถึงบอกว่าตัวนี้มันดีจังเลยเราก็เลยแบบว่าอืมไปลองในรูปแบบที่เขาเรียกว่า dupe dupe ดูก่อนก็ไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบตัดสินใจลองดีกว่าเผื่อว่ามันจะดีอย่างที่เขาว่าจริงๆนะคะก็เลยลองมาแล้วก็ชอบจริงๆนะคะเวลาจะใช้นะคะก็ แค่ เปิดกล่องออกมาอย่างนี้อันนี้มันจะเปียกอยู่เพราะว่าโชว์เพิ่งจะใช้ไปเมื่อสักครู่นี้เองนะคะก็ โดยปกติไซส์ของเขาจะเป็นไซส์แบบว่าเล็กอะค่ะจะเล็กมากคือไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นไซส์ใหญ่แต่ความพิเศษของมันก็คือเมื่อไหร่ที่มันโดนน้ำหรือว่ามันเปียกเนี่ย ไซส์มันจะขยายเพิ่มมากยิ่งขึ้นหมายถึงว่ามันจะใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็ ตัวเนื้อฟองน้ำเนี่ยจะแบบนิ่มมากแล้วก็บีบแล้วก็คือแบบนิ่มอะค่ะแล้วก็เวลาเราใช้แปะกับใบหน้าเราไม่รู้สึกว่ามันเจ็บแล้วก็ไม่กินผลิตภัณฑ์เข้าไปข้างในด้วยอันนี้อาจจะเลอะแต่ว่า นะเพราะว่าโชว์เพิ่งเพิ่งใช้ไป คือมันไม่ไม่ไม่กินผลิตภัณฑ์ ถ้าเปรียบเทียบกับฟองน้ำในรูปแบบเนี้ยแต่เป็นของยี่ห้ออื่นที่มีใครขายตามท้องตลาดทั่วไปอะค่ะ โชว์เคยลองสองวิธีวิธีแรกที่โชว์ลองก็คือเป็น เท รองพื้นไว้บนหลังมือ แล้วก็เอาตัวฟองน้ำแปะนะคะ ถ้าเป็นของตามท้องตลาดทั่วๆไปก็หายเข้าไปกับฟองน้ำเลยค่ะ แต่ว่าตรงนี้ก็ยังยังยังพอมีเหลือมากพอเอามาแปะบนใบหน้าก็คือผลิตภัณฑ์มันก็มาอยู่บนใบหน้า แต่ว่าตัว ของท้องตลาดทั่วไปก็หายไปเลยนะคะ แล้วก็ อีกวิธีหนึ่งก็คือแปะรองพื้นไปบนใบหน้าก่อน แล้วก็ใช้ตัวฟองน้ำเกลี่ยเกลี่ยซึ่งโชว์คิดว่ารู้สึกตัวเนี้ยให้ finish look ที่ที่โอเคอะค่ะ ที่เนียนเป็นธรรมชาติ ซึ่งที่โชว์ใช้วันนี้ก็คือ เนี่ยค่ะประมาณนี้เนียนเป็นธรรมชาติดี เวลาใช้วิธีใช้ก็คือจะชุบน้ำให้มันเปียกก่อน พอเปียกเสร็จแล้วโชว์ก็จะชอบเอาผลิตภัณฑ์หรือว่ารองพื้นแปะให้ทั่วใบหน้านะคะ หลังจากนั้นก็ใช้ตัวฟองน้ำตัวนี้ค่ะ เกลี่ยให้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 ทั่วใบหน้านะคะ ก็จะได้ finish look ที่สวยหมายถึงว่า <laughs> จะได้ finish look ที่แบบว่าเป็นเป็นเนียนเป็นธรรมชาติ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่โชว์รู้สึกก็คือว่ารองพื้นของเราเนี่ยติดทนยาวนานมากยิ่งขึ้นมากกว่าการใช้แปรงทั่วๆไปโชว์รู้สึกว่านะ คือรองพื้นติดทนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ นอกจากใช้กับทางรองพื้นแล้วเนี่ยโชว์ก็สามารถใช้ฟองน้ำตัวนี้ค่ะ ลงมันมันสามารถใช้กับผลิตภัณฑ์ที่เป็นครีมหรือว่าเป็น liquid นี้ค่ะ ก็คือโชว์ชอบใช้ ลง cream brush นะคะ ก็ ใช้ฟองน้ำแปะไปที่ cream brush แล้วก็มาแปะที่หน้าอีกทีหนึ่งก็เป็นการ ทำให้ที่ปัดแก้มของเราติดทนมากยิ่งขึ้น หลังจากที่ เซตอะไรเรียบร้อยแล้วโชก็จะ ใช้ blush on ทับอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ และนั่นก็คือเป็นสาธิตวิธีการใช้ Beauty Blender ของโชนั่นเองนะคะ ก็ยังไงหวังว่าวิธี การสาธิตในครั้งนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับสาวๆ ไม่มากก็น้อย ใครที่กำลังคิดอยู่ว่าเอออยากจะซื้อมาลองใช้ก็แนะนำค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดี ราคาอาจจะสูงนิดหน่อย แต่ก็เหมาะสมกับคุณภาพนะคะ ยังไงก็วันนี้ลาไปก่อน เจอกันโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ